สวัสดีค่ะ โรงงานผลิตข้อต่อทำมือ งานเนี้ยบ งานคุณภาพต้องธีร์ธาม มาร์เก็ตติ้งเท่านั้นนะคะ วันนี้เราจะพามาชมสินค้าที่เป็นค่อนข้างฮอตฮิตติดกระแสเลยของเรานะคะ ที่มีลูกค้าสั่งทำอยู่ตลอดนะคะ ก็จะเป็นข้องอ 90 องศาเชื่อมนะคะ เรามีตั้งแต่ขนาดเล็กสุดก็คือ 5 นิ้วนะคะ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 16 นิ้วเลยแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ขนาดที่ใหญ่กว่านั้นอีกก็มาคุยกันได้นะคะ เป็นสินค้าที่สั่งทำได้ค่ะ ก็อยากให้ดูงานเชื่อมเลยค่ะ เหมือนเดิมเลย ในเรื่องของความละเอียดนะคะ ตัวใหญ่แต่คุณภาพไม่ลดลงเลย ก็จะเนียบทุกระเบียบนิ้วเลยนะคะ ดูจากการบานนะคะ แล้วก็การเชื่อมการรอยต่อเนี่ยแนบสนิทมากๆเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจยังไงแวะมาชมสินค้าจริง หรือเข้าไปคลิกสินค้าสั่งสินค้าได้ทาง Shopee หรือ Lazada ได้เลยนะคะ เรามีสินค้าพร้อมส่งกดคลิกได้เลย หรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้นะคะ
ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 087-754-0641 และเบอร์ 087-753-9741 แล้วติดต่อมาคุยด้วยกันนะคะ เรายินดีให้บริการค่ะ